120 130ประมาณนั้น
มาพูดอะไรนะ
มันไม่มีชื่อไทยอ่ะ
กูบอกว่าไม่มีกูจะโกหกมึงทำไม กูจะมาดองชื่อไทยไว้ทำไม
จำใส่สมองไว้ก่อนที่จะถอนมาใช้เงินในวันนั้นใช้วันนั้นเพราะวันนี้จะเป็นจะตายเรื่องราวร้ายๆทิ้งมันไว้ชีวิตมันก็ต้องใช้คงไม่ร้าย
ของเพื่อน
ไปตลอดเวลา
บ้าน
คงไม่ร้ายไปตลอดเวลา
ไม่น่ารอด
คงไม่ร้ายไปตลอดเวลา ตั้งแต่16ที่กูเดินทางเอาชีวิตกูเป็นเดิมพันมีภาระและหน้าที่ที่มันเกินวางให้มึงดูตอนที่พวกกูยังเดินทางให้มึงดูตอนกู perform ดูในตากูมึงสัมผัสมันได้ไหมเหมือนในการ์ตูนกูเหมือนคานูพวกกูเด็ดตั้งแต่เด็กทุกคนเป็นปนำพากูไม่ต้องลาถ้ายังกระจอกไม่มีสิทธิ์ตอนที่กูล้มมันไม่บอกไม่มีผิดและอีกหลายเรื่องที่ไม่ยังไม่ได้บอกเหมือนคำถามในข้อสอบที่มันไม่มี limit ละบอกกับตัวเองบอกอยู่เสมอถ้ายังกระจอกไม่มีสิทธิ์จะไปเยอะทำสิ่งที่เลือกจะเชื่อไหมว่าเลือดจะเปื้อนไม่ใช่เพื่อเพราะเพื่อนกูเสนอเพราะกูรู้ตัวเองดีว่ากูมีอะไรซ้อมมาเป็นปี
แม่งลงมาแม่งเก็บหัวแปด
ในบัญชีไม่มีแต่มีไฟขึ้นต้นด้วยตัววีดูที่ดีกูจะไม่พูดเรื่อง
หนึ่ง ต่อหน้านะ
ยังไม่มีเงินอุดมการณ์ที่กูแบกกูมีวิธีเดินเปลี่ยนคำธรรมดาให้เป็นวลีเงินพวกกูโนแค่ในทุกๆบาร์ไม่ใช่แค่ teaser โตมากับชีวิตที่ไม่ได้ดีเกินบอกไปแล้วถ้าพูดรับทางเนี่ยกูจะไม่ return เหมือนกูมีเพียง smoke weed ก็พอมีเติมจะว่าโชคร้ายโชคดีแต่โทษที่กูไม่ได้มีเงินแต่กูยังเขียน rhyme ออกมาเป็นเพลงแค่กันใน MV ดันไม่มีจะกินไรมันเจ็ตสกีเช็คกูเช็คมันดีบอกจะบอกอีกเซตเพชรเป็นเพชรอยู่ดีกูเซฟฮิปฮอปโฟลทุก mixtape กูกลายเป็น big talk ขอโทษอยู่ big wave กด flow เพาะใส่ในฟิกเทปเขาบอกกู big boss ที่เพชรกูพลิกเม็ดถุงซิปไซลาแต่กาได้กิฟเซตกูนั่งหัวเราะเยาะได้ไม่ได้คิดเซฟโฟลจาก TikTok ก็ออกจะเพาะเพาะอันนี้แต่ล็อตล็อตอันนั้นก็ฮิปฮอป no way